เรียงไป
ครับ
นะ
ปราสาทเก่าเด้
นี่คือเห็นว่าปานะมันมีหลายความหมายเนี่ย
อ
นั่นว่า
สวยไหม
ปาณาติปาตานี่คือสัตว์ที่มีลมปราณ
พระแม่โพธิ์ศพ
โอ้มันว่าเพิ่นฝึกลมปราณเห็นว่าฝึกลมปราณ คือฝึกลมหายใจ นะเป็นเป็นศาสตร์ เป็นศาสตร์ตัดสินอีกแขนงหนึ่งเนี่ยศาสตร์เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ในญาติโยมหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีเด้อนั่นอ่าผู้ใดอยากเป็นยอดคนมาติดยอดบุญเด้ออ่าติดยอดบุญยอดกุศลอ่า อ่า ให้มาเด็ดยอดบุญเด็ดออกจากถุงเฮาเด็ดยอดบุญออกจากถุงจากไทยมาต่อคือว่าต่อยอดผาปานร้อยฟ้ามาตามหลักธรรม
อืม
ธรรมะนั่นคืออะไร หนึ่งคือว่า อนิจจัง คือความไม่เที่ยงดีใจงงงงงงดีใจจนแทบน้ำตาจะไหล นับประมาณบ่ได้ยาย
ไหนหาบใหม่ดิหาบใหม่ดิ
นับประมาณนับประมาณบ่ได้เลยจะว่าคืออาตมา
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนอธิษฐานหมดกันทุกคนยัง
อาจว่าให้ เจ้าภาพกฐินเพิ่นปักกฐิน เพิ่นว่า
เดี๋ยวแต่คอยบ่
เพิ่นว่าย่านบุญบ่ฮอดย่านบุญบ่ถึง
อ่า
อ่าแนวเพิ่นว่า
อ
ต้องจอืงกฐินเท่าใด
ม
อ่าจังที่อ่า จังที่เป็นเจ้าภาพได้เพิ่นว่าเออต้องมีเงินเท่าใดจังสิจองเป็นกฐินได้บ่เนี่ย
แน่ โอ้ยไอ้นี่ไหม
อาตมาก็บอกเพิ่นว่า แล้วแต่โยม บ่สามารถกำหนดได้บ่มีประมาณ
<laughs> เฮ้ยมือคือว่ะลองลองหาบหาบคู่กันหน่อยดิ
คำว่าบ่มีประมาณนี่ ส่วนวันที่เท่าใดนั่นจงค่อยคุยตกลงกันอีกที่หนึ่งนะจงค่อยแจ้งกันส่วนเพิ่นก็จะไปเต้าเอาพี่เอาน้องเอาอ่าเพื่อนมิตรสหายมาเป็นบริวารกฐินนะนี่นี่นี่ได้บริวารมาอีกแล้วจังสิล่ะ
หันหน้ามาหน่อย สา
อ่าได้บริวาร
หาบเงินหาบทองประเพณีบุญคุณล้านนะครับเด้อ
อย่าว่าหน่อยอย่าว่าหลายอันนี้ที่อาตมากำลังเว้าอยู่นี่คือบ่มีประมาณ
ที่กาฬสินธุ์เฮาอยู่
ท่านยี่สิบบาทนี่
บันตอนนี่ล่ะ
อาจจะได้บุญหลายกว่า สองพันล้านก็ได้ เออ
โอ้
ทำบุญสองพันล้าน เงินเขาเจ้าบ่อึด <laughs> เงินเขาเจ้าบ่อึดเขาเจ้าที่ ทำบุญแปดสิบล้านก็ได้ จับเว้าประสบการณ์จากอาตมาเอง ไปทอดกฐินอยู่วัดวัดหนึ่งอันนี้ต้องส่งหวนชิดไว้จังหน่อยถ้าเว้าถึงซื้อเนี่ยมันสิไป
อ้าว
ยังอยู่สองหมื่นห้า
กดตัวกล้องแล้วนี่เด้อ
เพิ่น
มาถ่ายรูปเร็วๆ
ปึ้งเลยสองหมื่นห้าพ่อสองล้าน สองล้านสองล้านกลัวซ้ำพอรวมรวมกัน มานี่ เพราะเพิ่นบอกว่ายอดสุทธิร่วมร่วมร่วมเอาร่วมให้มันได้สุดยอดเลย ให้มันได้ยอดสุทธิ
หนึ่ง
แต่ว่ามันนี่มันมีคนหนึ่งมันต่อยอดสุดไทย สุดไทยสองร้อยบาท
แล้วยางออก
เพิ่นเครียด แทบน้ำตาไหลเลยผมนะ เพิ่นว่า อุตส่าห์ตบท้าย อุตส่าห์ตบท้ายสุดยอดคือยอดที่สุดยอดสุดที่เพิ่นตบท้าย เข้าใจเนาะยอดสุดท้าย คนสุดท้ายนะ รอคนสุดท้าย คือ
จ้า
เฮาอยากได้เลขเก้าแม่นบ่
กลับบ้านไปเล่นน้ำอยู่อั่นคลองอันนั้นบ่
เออเฮาอยากได้เลขเก้ามันไปต่อยอดสุดท้าย
น้ำท่วมเลยบ่
เอาเลขสวยหรือว่าเอาเลขงามหรือว่าเอายอดสุทธิงามๆให้มันได้สองต้องรักษาบุญคำว่ารักษาบุญคือรักษาจิตรักษาใจรักษาบุญของเฮาไว้เอออย่าให้มันเหียอย่าให้บุญเหียโอ้ยญาติโยมมาเอา
มองคนเดียวกี่พันน่ะแม่ เล่นบ่ เล่นบ่
มาใหม่แล้วติดผ้าป่าหรือยัง <laughs> อ่า